อืม โอ้ เอาด่า วันนี้เราไปไหนฮะ
ไปตกปลา
ตกปลาเดี๋ยวเดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อน เย็ดขี้ตกสองคน ห้าคันครับ วันนี้รถ
อีแก่
อีแก ไม่ไม่ใช่อีปูปูด้วยนะ
ไม่ใช่อีบูบู
มิมิซูบิชิ
มิซูบิแชะ
นายจะไปที่ไหนนะ
นาเตครับ
นาเตย
ลงนี่ดีป่ะพี่
บอกวัดเขาให้ลงที่ไหนล่ะไอ้สัตว์ นี่ ดูการเข้าเกียร์ซะก่อน ความปลอดภัยชีวิตกูอยู่ตรงไหนวะ
วิ่งศูนย์นะ
ดูความเร็วอีแก่
ไปบ้านแกเนี่ยพี่
โอ้ เฮียบ่ออย่างใหญ่เลย
อืม
ดูบ่อปลาอย่างเดียวเมื่อกี้
โอ้โห
ไม่ได้สนบ้านเลยไอ้เฮีย
มาออกจาก
หาหมาย หาหมายให้พ่อไอ้เฮีย
หมายอะพี่ ห้วยบง
อ๋อห้วยบง
ผูกคอตายจมน้ำตาย
แต่ปลาก็เยอะเพราะไม่มีใครไปตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
มีแต่คนไปบอกความตายไอ้สัส
เออ
ใครมันจะไปวะ พวงมาลัย power ไอ้เหี้ย
ฟันทีมีกระตุก
power ที่ไม่ได้หมายถึง power รถนะ power กูนี่แหละไอ้เหี้ย
มาเพื่อคนเนี่ยแหละ
ถึงนะฮะทางเข้า เบ็ดยังอยู่ไหมวะ อยู่อยู่อยู่เหี้ย อ่ะตอนนี้ก็ถึงหมายแล้ว หมายประมาณนี้นะมันจะหาที่ลงยากอยู่นะ อ่าแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็ง่วนกับรถ วันนี้นะครับเหยื่อเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อเดิมนี่แหละปกติจะใช้เหยื่อแบบนี้นะสูตรผมก็คือมีไผ่เขียว มีลำลำคั่วหอมฮะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังขนมปังเศษขนมปังแล้วก็มีสูตรปลาเกตอีกอันหนึ่งอันนี้มาเสริมนะฮะมาเสริมมีแค่นี้นะครับเหยื่อ เดี๋ยวจะผสมไว้ทั้งหมดแล้วก็จะเก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่า ไม่น่าจะตกหมดไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า จะลงไว้ประมาณตรงนี้นะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันจะติดที่อะไรหรือเปล่าตอนลงอ่ะ แต่ลงตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็นั่งแล้วก็นั่งเฝ้าเบ็ด เออหรือลงตรงนี้ว่าก่อน เนี่ยโล่งๆโอ้แต่ด้านล่างคือแบบ มันยากตรงมันมีไอ้พวก
ใช่พี่
เอ่อหญ้านะ ไม่ใช่แหนนะมันเป็นหญ้า ใจผมอยากไปตีตรงนู้นอยู่สักคันหนึ่งนะครับเพราะมันโล่งมากเลยน่าจะมีปลา โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมของก่อนนะ แกะผสมเหยื่อก่อนนะครับ ลงไปอันนี้จะผสมทั้งหมดนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้หมด ผสมเผื่อพ่อด้วยพ่อบอกว่า ผสมเหยื่อไว้ซื้อเหยื่อไว้นะ เดี๋ยวเราจะมีลองขับ zontes กันด้วยนะ เผื่อใครอยากดู กัน คือไม่ได้อยากเกาะกระแสหรอกเพราะว่าผมอยากอยากทำนานแล้วนะรถน้องแต่พอดีไม่มีกล้องเลย
ผมซื้อสมัยยังเป็นไม่เป็นกระแสครับ
เออซื้อตั้งแต่สมัยไม่เป็นกระแสนะแบบมาแรกๆกระแสลบด้วยซ้ำตอนนั้นนะกระแสลบ
ใช่
แต่ตอนนี้คือกำลังเป็นกระแสดังนะ เพราะว่าลบกว่าเก่าอีก
<laughs> ไม่ใช่มันเป็นรถขนขิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันรถเขาแบบว่า option ดีนะ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้มองว่ารถมันขิงใครนะแต่ว่ามัน option มันเยอะจริงๆให้มาราคาก็ค่อนข้างดี กูยังไม่ใส่ปลาอยู่ก่อน
คนแรงไปนิด
อันนี้เป็นเหยื่อเก่านะครับเดี๋ยวจะเทลงไปผสมด้วยเพื่อความหอมเขาบอกว่าต้องใช้น้ำจากบ่อเท่านั้นนะจากบ่อที่เราจะตก เฮ้ยแตกแก <laughs> ต้องใช้น้ำจากบ่อที่เราตกนะเพราะว่าถ้าเราใช้ที่อื่นนะ เหมือนปลามันกลิ่นมันไม่ได้นะ กลิ่นที่เขาอยู่มันจะไม่ได้ต้องเป็นเป็นถิ่นเอาน้ำที่เขาอยู่นั่นแหละมาตกนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่ากูไม่ได้เซียนนะพ่อว่ามางั้น <laughs> โอเค อันนี้ก็ผสมเป็นที่เรียบร้อยนะเอาน้ำเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้มันเป็นผสมลำนะมันก็จะเป็นก้อนๆเหนียวๆจักหน่อยนึง เหมือนขี้แล้วก็จะทำการออเหยื่ออะไรเงี้ยฮะ
เก็บปลามาไง
เฮ้ยหลักฐานว่ามีปลาแน่นอนไอ้เหี้ยลงไปเอาน้ำมีเกล็ดปลา แล้วเกล็ดไม่ใช่เล็กๆด้วยนะไอ้เหี้ย เกล็ดนี่ก็ หัวแม่โป้งอ่ะ วันนี้จะไม่ใช้เบอร์เล็กนะมันจะมีเบอร์เบอร์หนึ่งมั้งพ่อทำไว้ให้นะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะปลาใหญ่ เยอะอยู่ พอดูจากเกล็ดเมื่อกี้นะ เราจะใช้นี้ไหม หัวเชียการันตีความได้นะ เพอๆใส่ไปใส่มาปลาบอกกลิ่นส้นตีนที่อะไรเยอะแยะวะเนี่ยไม่แดกไอสัตว์ อุ้ย นิดหน่อยนิดหน่อย หอมไม่ใช่ปัญหาแดกหรือเปล่านี่แหละปัญหา เอาไปมาบอกกูไม่ชอบกินผลไม้ไอสัตว์เรียบร้อย
กบไปเหี้ย
<laughs> แล้วก็จะเกี่ยวเม็ดแตกกับอันนี้ไว้นะ
อืม
บางบางที่เขาก็จะใช้เหยื่อสดนะไม่ก็ขนมปังนะครับ แต่เราลองเม็ดแตกก่อนเพราะว่าใครๆก็ชอบแตกโอ้โหกลิ่นผลไม้อย่างหอมเลยเหี้ยตีออกมาวันนี้เอา เก้าอี้เพื่อนรักมานะ เก้าอี้หมอนแตก คือชวนมันตกปลาเรียบร้อยเลยไม่มาฮะ บอกขอนอนก่อน เอ้าเพิ่งเห็น เก้าอี้เพื่อนแม่งขาดแล้ว เก้าอี้กูแม่งยังยงอยู่ยงคงกระพันไอ้สัสเราจะลงคันหมานะตอนนี้ เป็นลอกทองกับลอกดำนะพ่อบอกพ่อบอกอีกแล้ว <laughs> พ่อบอกว่าถ้ามันจะมีคันที่เราซื้อมาบางคันแม่งเอาไปตกที่เดียวกันเหยื่อเดียวกันไม่เคยได้ แต่มันก็จะมีประเภทบางคันไอ้เหี้ยโอ้ได้ดิบได้ดี สวย
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
โอ้หมด ตับ เก่งตับเราจะย้ายที่นะ <laughs> วิธีปิดที่ถูกต้อง เรามาถึงหมายแล้วนะอันนี้เป็นหมายของเพื่อนน้องกรเขา ซึ่งน้องเขาก็มาขับรถแว้นด้วยกันอยู่บ่อยอยู่นะเออ ก็ชื่อน้องพีทนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะชวนเข้ามารายการ ขับรถเล่นด้วยกัน อันนี้ไม่ได้ตกเล่นทุกคนนะพอดีรู้จักน้องเจ้าของที่เขาพอดีนะครับ <laughs> หน้าดีล้วนๆจังหวะนี้ หมายสวยเลย สวยสวยแต่มีตอเปล่าไม่รู้ ต้อง ต้องรอดูนะครับไม่รู้มีตอหรือเปล่านะ ติดติดอืมอืม อืม อืมปลาเหี้ยอะไรวะอืม โอ้
เฮ้ยสวายสวายสวาย้
โอ เย็นเค
gripper gripper
เฮียอ่ะท่านนี่ เฮีย หมายดีว่ะลงเพิ่มลงเพิ่มไอ้ท่าน อืมโอเค เย็ดถ่ายรูปถ่ายรูป ไซส์สวยเลยฮะ
สวายนะพี่
ก็เออกินได้กินได้
เปลี่ยนทางใหม่ได้แล้ว
หักอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนทางใหม่ได้แล้วมั้ง
หักอีกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่เสียแรงเอาคันหมานมา อันนี้จะมาปลดล็อกปลดล็อก skill นะคันนี้เพราะยังไม่ได้ปลาเลยคันนี้ เดี๋ยวจะมาปลดล็อก skill ให้มันได้วันนี้เมื่อกี้คือตีไปตรงกลางเลยฮะ ตรงกลางเลยได้ขึ้นมาเฉย โอ้อัดตอนมันดึงตึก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 ไม่ทันเลยรีบเพราะ กำลังจะจับกล้องนะแต่ว่า
เบ็ดมันจะไปอยู่แล้วนะ
มันมันจะปิวแล้วเบ็ดนะก็เลยต้องรีบ โอ้โหขนาดเอากล้องมาไว้ตรงคอยังไม่ทันเลย
นี่ขนาดตัวเล็กนะเนี่ย
เออขนาดตัวเล็กมันจะเอาเบ็ดกูลงอ่ะอืมถ้าดูได้ตัวใหญ่กว่านี้หรือเป็นปลานิลกูก็จะปล่อยเพราะปลาทำแดกยากนะไม่รู้จะทำอะไรแดก
เล็กเกิน
แต่ก็ต้มได้นะต้มได้แต่ไม่มีเครื่องนะไม่เป็นไรแล้วก็ต้มแบบไม่มีเครื่องนี่แหละ ไม่สนอ่ะกูจะกิน
แหงหลังมันเป็นเหรอวะ
อู้ สวย เอาแล้วเอาแล้วก่อน อืม อืมเฮียล่างกันคือกันว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยอะไรเนี่ย
ปลาอะไรวะ
ตะเพียน
ตะเพียนโอ้โหไซส์ใหญ่เอาขึ้นเร็วไม่รู้คือโอ้
โคตรใหญ่
โหโคตรใหญ่ เฮียเอ้ยเอาเอาที่คีบกัน
เชี่ย
ได้ตะเพียน อย่างโหด
โอ้ยโคตรใหญ่
กว่า กว่าใส่ กว่าจะได้ใส่ถังนี่แหละไอ้เหี้ย โอ้โห หมายนรก หมายนรกไอ้เหี้ย ตอนนี้คือตะเพียนเข้าแล้วตะเพียนใหญ่มาก
โอ้ เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
วางเลยวางเลยวาง
หมา
ดูฮะไซส์ยังใหญ่ฮะลำไผ่เขียวแล้วก็สูตรปลาเก็ตเออปลาเก็ต
โอ้ย หมานจัด
เออวันนี้วันนี้ได้ตัวใหญ่มากนะเมื่อกี้
ตะเพียนว่าอะไรตะเพียนเนี่ย
น่าจะตะเพียนหรือเปล่า ไม่รู้นะเพราะผมก็ไม่ใช่เซียนตกปลานะ <laughs> เพิ่งจะกลับมาตกได้ไม่นานนะหลังจากไปสัมผัสกาฬสินธุ์
แต่ไม่ไอ้คันนี้ไม่หมานเลย
คันนี้แบบตอนแรกนี่คือกระตุกแล้วก็ไปเลยนะหายไปเลย <laughs> ไม่มาอีกเลย สุ่มเสี่ยงสุดนะเบ็ดที่สามสุ่มเสี่ยงสุด <laughs> สุ่มเสี่ยงในการหาย ตัวนี้ หายเท่แหละ แม่งไม่รู้จะเอาลงตอนไหน มันเริ่มเริ่มจะตกเย็นแล้วนะหกโมงหกโมงเย็นใกล้เอ้ยห้าโมงเย็น แบบปลามันก็จะกินน้อยลงนะช่วงนี้ อากาศหนาวด้วย หน้าหนาวเนี่ยปลางกนะไม่นะยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาแล้วฮะคันนี้ กระตุกอย่างแรงเลย อืม ไม่รู้อ่ะ โอ้โดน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  หืม กระตุกหลายรอบแล้วมึงอ่ะมานี่ โอ้โอ้ ตะเพียน เฮ้ยมีไซส์อยู่มีไซส์อยู่
ไม่เล็กเด้
เออ
กำลังวัยรุ่น
ตะเพียนอีกแล้วฮะอัดทันไหมเนี่ย <laughs> ไอสัตว์กำลังจะไปขวักน้ำขึ้น โอ้โห เออตะเพียนมาฮะโอ้ยอย่างนี้ไม่หลุดเนี่ยติดสองเลย <laughs> กำลังจะลงไปตักน้ำใส่เหยื่อนะพอดีผสมเหยื่อใหม่ มันมีอาการตั้งแต่ ตั้งแต่แรกนะตัวนี้ตึกดึกดึกดึก เดี๋ยวเราเอาน้ำนิดหน่อยนะไม่เอาเยอะ เอาพอให้คลุกคลิคลุกคลิ ตะเพียนมีไซส์นะเมื่อกี้ ไม่แย่ไม่แย่ เพราะว่าปกติตะเพียนที่ได้อยู่ กาฬสินธุ์นะตัวเล็กนะ
โคตรเล็ก
<laughs> อันนี้คือโอ้โห ไซส์นี้ผมไม่เคยตกนะ แต่ปกติก็ไม่ค่อยตกปลาแม่งพูดมันตกบ่อยอ่านให้เห็นโอ้สูตรปลาเกตนี่ถือว่าได้นะแม่งได้แต่ปลาเกตเย็ดแม่เฮ้ยตัวมีตัวนึงไม่เกตนี่ไม่เกตเลย เฮียถือรอแล้ว <laughs> เฮียถือ gripper รอแล้วแต่ว่า grip แบบนี้ไม่ควรซื้อมาตกหน้าดินนะมันใส่ยากมาก ขอเสียงแบบเนี้ย โอ้โอ้เหี้ยฟู่ไอ้สัตว์เอ้ย ฟู่เรียบร้อย แต่มาฟู่ชี้หายเลยเนี่ยโอ้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
ลากแสลงเลยไอ้เป็ดนี่
เอ อ ลากแสลงไอ้เหี้ยลอกกูฟู่ไปหนึ่งไอ้สัตว์
โอ้โหนึกว่าหลุด
โอ้ไม่หลุดนะไม่หลุด โอ้จะได้ภาพเยื่อปลามันๆกูได้ภาพอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแก้กันทีหลัง <laughs> มาแก้กันทีหลังโอ้จบแล้ว เบ็ดนี้กูว่าคงได้ปลดประจำการเลย <laughs> ฟูหนักมาก โอ้โห ดูทรงน่าจะได้ตัดสายนะแบบนี้นี่เออเอากรรไกรมาเลยก่อนฟูขนาดนี้มึงยังจะแก้อีกเหรอ <laughs> ตัดเออตัดสามอันนั้น การเปิดหน้าลอกแล้วก็ดึง ฟูฮะ
เราไม่ควรรีบในการตกปลาจริงๆนะครับผม
เออเราไม่ควรรีบในการตกปลา
เอออันตรายใช่ไหม
ตื่นเต้นไงไม่ได้ตก ขนาดนี้มันโอ้ นานแล้วอะตั้งแต่สมัยบ่อสำราญนี่ ไอ้ก็ดึงก็กูตกใจแม่เย็ดตัวเล็กนิดเดียว
ตัวใหญ่
หลังจาก ตีฟู่ฮะให้น้องกรแก้ให้เรียบร้อย ไม่ได้แก้หลักตัดทิ้งอี และเคยพูดไว้กับหนึ่งด้วยนะ เคยพูดไว้กับเพื่อนด้วยนะ ว่า ตีลอกเออตีสปินฟูได้มึงโหดมากนี่ไงกูแหละคนหนึ่ง โอ้โหเหี้ยฟูไอ้สัตว์เอ้ยเออเราแค่ลืมเปิดล้อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะฝีมือเราได้อยู่ สูตรปลาเก็ตปลานินก็ปลาเก็ตนะ <laughs> ทำไมแม่งมาแต่ตะเพียนวะ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะ แต่ว่าได้ปลาเดี๋ยว เอาให้ป้าของน้องเขาดูว่าเขาจะเอาตัวไหนนะ โอ้ เอาเรื่อง <laughs> ให้ป้ามาเลือกครับว่าจะจะเอาตัวไหน
เอาไปเลยลูกเอาไปเลย ไม่เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
อ๋อไม่ <laughs> เกรงใจ
ไม่ต้องหรอกเอาไปเลย
เพื่อแบบจะเอาไปทำกินนะครับ
มีสวายหนึ่งกับตะเพียนสาม
เอาไปเลย
รีบรีบ
ตาบอดไหมอ่ะ
<laughs> น่าจะตาบอดแล้วตัวนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผมมากครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่รอบหน้า
รอบหน้ามามานู่นใหม่
ขอกลับก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตาไม่สงสารกันบ้างเลย